โอ้ยคุณขา เรื่องของเจ๊สมทรงนี่มันแซ่บที่สุดขอบอก
กลิ่นธูปยิ่งเข้มข้นขึ้นจนแสบจมูกอากาศภายในห้องอับชื้นและเย็นเฉียบจนเจ๊สมทรงต้องยกมือขึ้นกอดหน้าอกแน่น ทันใดนั้นเสียงกระแอมไอเบาๆก็ดังขึ้นจากมุมมืดของห้องทำให้เจ๊สมทรงสะดุ้งสุดตัว ร่างเงาตะคุ่มตุ่มของชายแก่คนหนึ่งปรากฏขึ้นช้าๆ เขาผอมเกร็ง ผมยาวรุงรังสีหน้าดูเคร่งขรึมดวงตาคมกริบ จ้องมองมาที่เจ๊สมทรงอย่างสำรวจตรวจตรา
มาทำอะไรที่นี่
เสียงแหบพร่าของชายแก่ดังขึ้นไม่ได้ถามเหมือนต้องการคำตอบ แต่เหมือนเป็นคำทักทายที่เต็มไปด้วยพลังงานบางอย่าง เจ๊สมทรงรู้สึกเหมือนถูกตรึงอยู่กับที่ไม่สามารถขยับตัวได้คำพูดจุกอยู่ที่ลำคอนึกไม่ออกว่าจะอธิบายความเจ็บปวด และความหวังของตัวเองให้ชายแก่ตรงหน้าฟังได้อย่างไร ฉันมาขอให้